คนไทยมาจะถามตรงนี้สามอย่างหอยทอดปลาหมึกย่างไส้กรอกอีสาน ก็ชื่อยศนะครับก็อยู่ซิดนีย์ก็อยู่มาหลายปีอยู่มา area นี้ก็ประมาณสิบปีเมื่อก่อนก็เปิดร้านหลายร้านกันแต่ก็เจ๊งไปเนาะก็เลยมาดีมาโควิดเราก็มามาตรงนี้แหละเดินดูอะไรเห็นไม่น่าสนใจคนมันเยอะก็เลยเราเปิดดูตอนนี้คนไทยนี่รับรู้เยอะมากบางคนมาจากในเมืองบางทีก็เจ้าของร้านแหละพวกเก๋าๆเราก็เห็นเราเห็นอยู่ไอ้คนนี้เขาระดับพวกปรมาจารย์นะซิดนีย์อะไรเงี้ยคนก็บอกว่าพี่ดูว่าอร่อยกว่าเมืองไทยอีกนะแล้วแต่คนชอบมันจะกรอบนอกนุ่มในเราจะเน้นให้น้ำมันมันน้อยดูเหมือนไข่เจียวดูเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราปรับรูปลักษณ์ให้มันดูเป็นกลมๆผสมแป้งก็แป้งเท้าแป้งมันแป้งข้าวเจ้าแค่นี้แหละว่ากันไปตามสัดส่วนที่เราชอบชอบชอบกรอบชอบบางชอบหนาชอบนุ่มแล้วก็ผสมกันถึงจะสั่งสิบเสิร์ฟเราก็ทำสิบครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราจะเน้นที่ตรงนั้นมากกว่าเรื่องวัตถุดิบที่เราจะสดใหม่ทุกวันแป้งเปิ้ลนี่ก็คือที่เหลือคือไม่มีคำว่าพรุ่งนี้ไม่มีถ้าเป็น oyster omelette คือออส่วนอะไรเงี้ยคนจีนจะเข้าใจมากเลยแต่พวกไต้หวันเขาเรียก oyster omelette ซึ่งพอเราเปิดได้ไม่นานมันก็มีร้านไต้หวันมาเปิด oyster omelette แต่ว่าเขาเป็นแบบสไตล์จีนเราเจอเซินเจิ้นละมาอีกแล้วที่ไหนก็เจออะไรเงี้ยเราก็ต่อสู้กับมันก็เราก็ทำไปแล้วปกตินี่แหละเมื่อก่อนเขาก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมแต่ไปมาเขามากินแล้วเห็นร้านเราขายได้เขามาก๊อปปี้เราเขาก็มาทำเป็นกลมๆเหมือนเราเราก็เออช่างเขาอะไรอย่างเงี้ยคนจีนมากินเลยเนาะก็ลองดูอ่ะเขากลับมาหาเราอย่างเมื่อก่อนเราเปิดร้านปลาหมึกย่างมันก็มีเปิดปลาหมึกย่างอีกเราก็ช่างเขาเราก็เออเราก็ทำของเราอ่ะมันห้ามไม่ได้เนาะเขาอยากเราไม่ได้ไปเขาก็ต้องทำมาเนาะ แฟนก็บอกร้านอาหารเราถูกแล้วนี่อย่างตอนนี้ดูในเมนูสิบบาทสิบเอ็ดบาทบางทีบางคนเขาบอกพี่ไม่ดังพี่ไม่ได้เอารวยแล้วเอาแค่อยู่ไปเรื่อยๆเมื่อก่อนไม่มีแล้ว Uber Eats เขามาติดต่อที่ร้านมาอะไรพี่ไม่รับเพราะมันไปเสียค่า ที พี ใช่ไหมสามสิบห้าอะไรเงี้ยแล้วทำเพื่อมันอยู่รอดนี่เองแก่แล้วไปเป็นลูกจ้างก็ลำบากนั่งคิดมันไม่มีใครขายหอยทอดนะมันมีแต่ว่าเขาไม่ได้เน้นไม่ได้ทำให้แบบว่ามันจริงๆจังๆก็เลยลองลองหาสูตรดูหาอะไรนี้โจทย์คือเขาบอกว่าเราต้องเป็น street food นะเพราะไม่มีที่นั่งมันเป็นแบบริมถนนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองทำดูนี่เขาก็ดังๆอะไรเงี้ยเขาก็มามาทานเล่นมาเดินเล่นอย่างเงี้ยเขาก็ลองดูเขาก็เลยโพสต์แล้วหลายคนเขาก็มาช่วยช่วยกันคนไทยก็เลยรู้จักเยอะอย่างที่ชื่นชมก็ Mango Coco เนี่ยเขาไปได้โอ้โหแม่งสุดยอดเลยเนาะเขาเอาขนมหวานมามาตีได้อะอันนี้เลยต้องยอมรับอะถามหาได้เลยลงจากรถไฟก็เดินมาได้เลยครับ Burwood Chinatown ฮะใกล้ Burwood Hotel เปิดหกวันปิดทุกวันจันทร์เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มศุกร์เสาร์ก็ดึกหน่อยห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ย